สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับน้องภูผา ในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ วิชาภาษาอังกฤษวันนี้พวกน้องภูผาก็จะมา
น้องผาจะมาทำอะไรครับเอาบอกเพื่อนๆกันเร็ว
น้องผาก็จะมา ฝึก อ่านประโยคอีกแล้วนะครับ
โอเค เราฝึกเขียนไปแล้วทีนี้เรามาฝึกอ่านกันบ้าง แต่วันนี้เขาให้น้องผาติ๊กเครื่องหมายถูกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นน้องผาต้องฝึกอ่านประโยคแล้วก็ดูรูปภาพที่สัมพันธ์กับประโยคโอเคไหมคะ
ครับ
อ่ะถ้าประโยคไหนสัมพันธ์กับรูปภาพติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปเลย ยกตัวอย่างเช่นอ่ะภาพนี้ใช่ไหมครับอ่ะมีประโยคมาให้สองประโยคลองอ่านดูซิเขาบอกว่าไง
This is a desk. This is a pen.
เพราะฉะนั้นรูปภาพนี้ก็คือ this is a desk ใช่ไหมคะ นี่คือโต๊ะตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องติ๊กเครื่องหมายถูกลงที่ประโยคนี้อ่ะต่อไปข้อที่สอง
This is a pen. This is a book.
อ่ะน้องผาต้องติ๊กอันไหนคะ
ชื่อนี้ครับ
อ่ะดูจากรูป
ติ๊กแบบเลยไปเลยใช่ไหมครับ
ค่ะติ๊กเลยติ๊กแบบไหนก็ติ๊กเลยค่ะเพราะฉะนั้น รูปภาพกับประโยคต้องสัมพันธ์กันโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ก็ถือหนังสืออยู่ใช่ไหมคะน้องผาก็ต้องเลือก this is a book โอเคอ่ะไปที่ประโยคที่สามเอาอีกข้อที่สามอ่านประโยคดูก่อนนะคะ
This is a dog. This is a pencil.
เราต้องเลือกอันไหนดีคะ
นี่ครับ
ค่ะ
dog คือหนังสือ เครื่องเขียนนี่เหรอ
<laughs> อ้าวเขาก็เอาประโยคมาให้เราเลือกไง ประโยคก็จะมีทั้งประโยคที่ถูกและผิดไง เขาไม่ได้ว่าจัดหมวดหมู่อยู่ในหมวดหมู่เดียวกันโอเคไหมคะ
ขนาดเห็นยังเห็นเลย
ใช่เพราะฉะนั้นเอาคำศัพท์มาคละกันเลยค่ะ อ่ะต่อไปข้อที่สี่
This is a clock. This is a ruler.
เด็กเขาถืออะไรอยู่คะ
ถือนาฬิกาอยู่ครับ
แสดงว่าเราต้องเลือกข้อไหนคะ
เลือกข้อนี้ครับ
ครับ
ก็ติ๊กสิ ติ๊กเลยติ๊กเลยตัววีเนี่ย
ค่ะ <laughs> อ่ะต่อไปข้อที่ห้าค่ะ
This is an elephant. This is a hen.
น้องผาเลือกอันไหนคะ
เลือกอันนี้ครับ
ครับ This is an eraser ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะต่อไปข้อที่หก
ขอระบายสีได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
This is a book. This is a ruler.
อ่ะเราต้องเลือกอะไรคะ
Ruler ครับ
ค่ะรู้เลยอ่ะน้องผาก็ติ๊กเลยค่ะ
ไปสองข้อ
เออนี่ทำเหมือนทำข้อสอบพี่ตะวันเลยนะเนี่ยต่อไปน้องผาเรียนประถมน้องผาเจอข้อสอบแบบเนี้ยเขามีรูปภาพมาให้แล้วเขาก็มี choice มาให้ This is a dog This is a pencil This is a book
อันนี้มันคือของป.1 แต่ทำไมถึงมาถามว่ามันง่ายจังเลยอะ
น้องผาก็ฝึกไปเรื่อยๆใช
บอกเลยว่าตอนประถมเนี่ยต้องลอกโจทย์เองเลยนะ
นี่ของพี่ตะวันเหมือนจริงมากโคตร
่ อ่ะต่อตะวันอย่าเอาเลโก้มาต่อให้น้องเห็น ไปต่อตรงนู้นก่อนให้น้องทำให้เสร็จก่อน
รถเนี่ยรถจับ
อ่ะต่อไป
This is a ruler. This is a chair.
อ่ะเป็นรูปภาพอะไรคะ
เก้าอี้ครับ
อ่ะแสดงว่าน้องขวัญต้องติ๊กข้อไหนคะ
ติ๊กข้อนี้ครับ
ครับ ติ๊กเลยครับ โอเค อ่ะข้อสุดท้ายครับ
This is a book. This is a bag.
รูปภาพเป็นรูปภาพอะไร
กระเป๋าครับ
กระเป๋า อ่ะน้องผาต้องติ๊กอันไหนคะลูก
แค่นี้ครับ
ครับ ติ๊กเลยครับ
เย้มันมีนกตัวไหนมีแล้วไม่พักเสือมันมีนกตัวไหนมีแล้วไม่พัก
อ่า <laughs> อะไร อ่านไหน อ่านประโยคอีกครั้งสิคะ อ่ะ
ครับอ่านทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
เอาประโยคที่เราติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ อ่ะ
This is a desk.
โอเค
This is a book. This is a pencil. This is a clock. This is an eraser. This is a ruler. This is a chair. This is a bag.
โอเค เก่งมาก เห็นไหมหน้านี้ให้น้องผาติ๊ก เพราะว่าน้องผาฝึกเขียนมาแล้วจากหน้านี้ถูกไหมคะ
ถูกแล้ว
หน้านี้ที่เราฝึกเขียนตามคำศัพท์ที่เขากำหนดมาให้จำได้ไหมคะเมื่อวันอังคาร เพราะ
This is a chair.
ค่ะ
This is a clock. This is a bag. This is a ruler. This is a desk. This is a book. This is a pencil. This is an eraser.
ครับ เก่งมาก เพราะฉะนั้นเราเขียนได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูรูปภาพให้สัมพันธ์กับประโยคด้วย โอเคไหมคะ
ค่ะ
เก่งมากครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวไปทบทวนการอ่านนิดนึง ขอบคุณครับ
ค่ะ